เนิร์ดรีวิว
All stations, stop Spider-Man.
You? Me?
ดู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 แหมทักทายกันดีๆไม่ได้นะฮะ ต้องทักทายมาเป็น intro เพลงที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะครับอ่าสวัสดีครับทุกคนครับเนิร์ดด้านะครับ วันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับเนิร์ดรีวิวนะครับ แน่นอนครับ เกริ่น intro มาสักขนาดนี้แล้วจะไปพูดเรื่องอื่นคงจะเป็นไปไม่ได้นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวภาพยนตร์ที่เพิ่งเข้าฉายในโรงสดๆร้อนๆนะครับ ผลงานภาพยนตร์แอนิเมชันนะครับจากทาง Sony Picture ที่ส่งเอา Spider-Man มาเจอเพื่อนพี่น้องกันอีกแล้วครับท่านกับ Spider-Man Across the Spider-Verse นะครับ ผลงานที่ไม่เกี่ยวเนื่องอะไรใดๆ พูดงี้ไม่ก็ไม่ได้ ต้องพูดว่าผลงานที่ไม่ใช่เป็นการสร้างของทาง Marvel Studio Kevin Feige ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะจ๊ะ แต่มันคือ Spider-Verse ไง Spider-Verse ก็คือความเป็นไปได้ของจักรวาลไอ้แมงมุมที่หลากหลายซะเหลือเกินพูดขนาดนี้จะพูดถึงอะไรเปล่าอ๋อไม่ไม่ไม่ยังไม่พูดตรงนี้นะฮะสำหรับ Spider-Man Across the Spider-Verse นะครับ เป็นภาคต่อภาคที่สองนะจาก สาม ภาคประกาศตรงนี้ได้เลยว่าเขามี สาม ภาคด้วยกันนะครับ ภาคแรกหลายคนน่าจะดูกันไปแล้วประมาณ สี่ถึงห้า ปีที่แล้วกับ Into the Spider-Verse นะครับ นี่คือภาคที่สอง Across the Spider-Verse และอีกปีหรือ สอง ปีผมจำไม่แม่นนะว่าจะฉายปีไหนนะ ก็จะมีภาคที่ สาม ที่ชื่อว่า Beyond the Spider-Verse ตามออกมาสำหรับเรื่องราวของภาคที่สองนะครับ ต่อเนื่องจากภาคแรกไหมก็ จะให้คำว่าต่อเนื่องก็ก็ได้แหละ แต่มันเป็นเรื่องราวที่ผ่านระยะเวลาไป สี่ ปี ห้า ปีนะครับ ตัวละคร Miles Morales ก็เติบโตขึ้นนะครับ เริ่มแบบพยายามค้นหาความหมายคุณค่า ความทนงตนความเป็นฮีโร่นู่นนี่นั่น มีคำถามก็ต่อตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ขณะแล้วก็ต้องมาจัดการปัญหาชีวิตของวัยรุ่นวุ่นชีวิต แต่เรื่องราวที่หนังมันโฟกัสจริงๆ ก็คือเรื่องราวที่ Spider-Man จะต้องมาเจอกันกับวายร้ายตัวใหม่นะครับ ซึ่งผมขออนุญาตบอกแค่นามของเขาเท่านั้น แต่ไม่บอกรายละเอียดเขาชื่อว่า The Spot นะฮะ The Spot ไอ้จุด แต่ไอ้จุดเนี่ยมันคืออะไร แล้วมันนำไปสู่อะไร อยากรู้ไปดูเองนะฮะ ส่วนอีก part เนื้อเรื่องหนึ่งของภาคที่สองนะครับ ก็พาเราไปดู part ของตัวละคร Gwen Stacy นะครับ หรือ Spider Woman นะครับเด็กสาวที่ได้ถูกแมงมุมกัดเช่นกันในจักรวาลของเธอนะครับ แต่ นางก็จากจักรวาลอื่นเนี่ยก็มาเจอจักรวาลที่มี Miles Morales อยู่นะครับได้รู้จักมักคุ้นจนกลายเป็นเพื่อนกันนะครับนั่นแหละฮะด้วยความมิตรภาพยังคงหอมหวานความคิดถึงที่มีอยู่อย่างเต็มเปี่ยมนะฮะนำพาให้เกวนฝ่าข้อห้ามข้อสำคัญนะฮะที่นำพามาสู่ปัญหาระดับ Spider-Verse คราวนี้แหละครับก็จะพาเรากลับไปดูจักรวาลความเป็นไปได้ของไอ้แมงมุมที่มีหลากหลายมากมายไปกว่าที่เราได้ดูกันไปในภาคที่หนึ่งนะครับผมก็ถือโอกาสขอขอบคุณนะครับทาง Sony Pictures ประเทศไทยนะครับที่เรียนเชิญนะครับให้ทางเพจเล็กๆหรือ Channel เล็กๆ NerddoTube ของเรานะครับได้ไปดูภาพยนตร์รอบสื่อขอบคุณมากนะครับผมอ่ะคราวนี้เรามาพูดคุยกันในเชิงของภาพยนตร์และว่ารู้สึกกันเป็นยังไงนะครับผมต้องออกตัวก่อนว่าผมเองไม่ใช่คนที่ชอบภาคแรกผมเองแอบจะรู้สึกถึงคำว่า overrate ด้วย overrate มันคือความรู้สึกของการที่เราได้รับได้ยินคำสรรเสริญเยินยอพูดถึงภาพยนตร์พูดถึงคอนเทนต์ใดคอนเทนต์หนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยหรือมันจะเป็นจริงอย่างที่เขาว่ากันว่านี่มันผลงานที่ดีมากๆต้องดูในโรงภาพยนตร์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้แต่พอไปดูปุ๊บเออก็รู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เขาพูดยกยอกันมันอาจจะดูมากเกินไปหรืออาจจะไม่เข้าแก๊ปความชอบของเราอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นเรื่องของส่วนบุคคลแหละผมว่าหลักๆคือความรู้สึกส่วนบุคคลเราคิดเหมือนชาวบ้านไม่ได้เป็นทุกเรื่องนะครับแต่สำหรับ Spider-Man ภาคแรก Into the Spider-Verse เนี่ยคิดว่าหลักๆแล้วมันน่าจะเป็นเพราะปัญหาของหนังภาพยนตร์ภาคนั้นเนี่ยเนื้อหามันค่อนข้างจะเด็กไปสำหรับเรานะครับรู้สึกว่าอ่ะแน่นอนด้วยพื้นฐานตัวละครของ Miles Morales ซึ่งเป็นไอ้มือใหม่หัดยิงใหญ่หัดสู้อะไรอย่างเงี้ยนะครับรู้สึกว่าเราอาจจะโตมาในวัยที่เราอาจจะไม่ชอบจังหวะที่มันน้องเองน้องแกะอะไรแบบนั้นแล้ว <laughs> ละมั้งนะส่วนภาคสองถามว่าผมคาดหวังยังไงผมก็อาจจะใช้ความพื้นฐานที่ภาคแรกเราไม่ได้ชอบอะไรมันมากนะครับก็คิดว่ายังไงต้องไปดูแน่ๆแต่ขณะเดียวกันก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะต้องสนุกเลิศเลอโอ้โหดีขึ้นแต่พอได้โอกาสไปดูกับตัวเองจริงๆนะฮะอยู่ในโรงภาพยนตร์สองชั่วโมงยี่สิบนาทีเนี่ยความรู้สึกที่ผมได้รับหลังจากดูภาพยนตร์ภาคสองจบคือเฮ้ยมันเจ๋งว่ะเฮ้ยมันโคตรดีเลยว่ะเฮ้ยมันดีฟว่ะเนี่ยครับคือความรู้สึกของการดูจบซึ่งความจริงไม่ต้องดูจบหรอกระหว่างดูเราก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าเนื้อเรื่องมันโตขึ้นว่ะมันมีพัฒนาการทางตัวละครที่เข้มข้นขึ้นแล้วผมรู้สึกว่าครั้งเนี้ยภาคเนี้ยมันอาจจะไปโดนใจทัดใจผมตรงที่ว่ามันเล่าเรื่องครอบครัวมากขึ้นแล้วค่อนข้างจะให้ความใส่ใจในช่วงระยะเวลาหนึ่งเลยนะครับทั้งๆที่โดยเพจของหนังจริงๆถามว่ามันไปไวไหมพอมันฉากแอคชั่นซีนต่อสู้นะโอ้โหไปไวโลดเลย โอ้โห จับตาดูกันไม่ทัน ใครมาวะ spider-man ตัวไหนวะ มากันพึบรับพึบพึบรับ คือพูดง่ายๆว่าในแง่ของ Easter egg ผมเอง แทบจะไม่ได้ใส่ใจเลยนะครับ คือเราก็ไม่รู้จัก spider-man ในระดับที่แบบเป็นร้อยตัวขนาดนั้นแหละนะฮะก็เลยแบบมองข้ามแล้วก็กลายเป็นว่าเราไปโฟกัสในด้านของเนื้อเรื่อง ด้วยความที่เนื้อเรื่องมัน เฮ้ย มันเล่ามุมของครอบครัวมากขึ้น เฮ้ย มันเล่ามุมของเกวนสเตซี่มากขึ้นด้วยนะฮะ เฮ้ย มันทำให้เห็นว่าชีวิตของตัวไมล์ โมราเลสเนี่ยพอมันโตขึ้นเนี่ยมันเจอเงื่อนไขอะไรบางอย่างที่มันผู้ใหญ่ต้องเจออะนี่แหละครับ พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บ เอ้ย เราเราเริ่มรู้สึกว่ามันมี gap อะไรบางอย่างที่เราสามารถเข้ากับภาพยนตร์ภาคนี้ได้ดียิ่งกว่าเดิมนะครับ แล้วเมื่อมาพูดถึงในแง่ของงานภาพซึ่งถือว่าเป็นทีเด็ดและโดดเด่น ความจริงมันตั้งแต่ภาคแรกเลยด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งอาจจะต้องยอมรับว่าภาคแรกถึงต่อให้ผมอาจจะไม่ได้ชอบหนังมาก แต่เข้าใจว่าภาพแม่งเท่ไหมใช่เลยนะครับ ภาคสองเนี่ยมันคือการยกระดับยก step ของงานสร้างงานภาพวิธีการทางเทคนิค ซี จี หรืออะไรใดๆที่เกี่ยวเนื่องกับกราฟิกเนี่ยโห oh my god ผมนี้แบบทึ่งในใจเลยว่า animator เขาเก่งมากเลยว่ะ ให้นึกภาพว่าหนึ่ง scene โอเค มี spider-man หลากหลายก็เรื่องหนึ่งแหละ แต่หนึ่ง scene ที่มี spider-man หลากหลาย มีเป็น สิบ ตัว ยี่สิบ ตัว แต่แต่ละตัวมี detail ของความเป็น spider-man ในแง่ของตัวภาพ อ่ะ ต้องพูดอย่างนี้ layer ของตัวละครแต่ละตัวเนี่ย แม่งก็มีความแตกต่าง แม่งก็มีรายละเอียดบางอย่างที่แบบอันนี้แบบเป็นเทคนิคแบบนึง อีกอันอีกตัวเป็นเทคนิคอีกแบบนึง อันอันสมมตินะ อันนึงเป็นเทคนิคใช้สีน้ำในการวาด อีกอันนึงคอมพิวเตอร์กราฟิกวาดขึ้นมา อีกอันนึง Minecraft เฮ้ย แล้วมันกลายเป็นว่าการ render การทำความ continue อะไรต่างๆ ใดๆเนี่ย ภาพมันไหลลื่นมากๆครับลื่นหัวแตกเลยอะ คือแบบหนังด้วยความที่มัน pace มันเร็วอยู่แล้วในแง่ของการต่อสู้ด้วยนี่นะโอ้โห แล้วต้องมาจัดการกับอีเทคนิคอะไรที่มันแบบมันมันต้องเป็นคนที่สังเกตเจาะจง detail จริงๆอ่ะถึงจะสามารถทำให้ทุกๆอย่างมันดูละมุนตา มันดูแล้วแบบ แล้วมันเป็นความละมุนตาที่กลายเป็นเหมือนกับว่าเรายิ่งดูเรายิ่งเสพเรายิ่งรับบรรยากาศต่างๆใดๆ reaction จากคนรอบข้างด้วยอะไรด้วยเนี่ยมันทำให้เราสนุกไปกับหนังได้มากกว่าภาคที่แล้วนะครับนี่แหละข้อดีของ Across the Spider-Verse ก็คือมัน up scale ในทุกๆสิ่ง ตั้งใจทำให้ดีขึ้นและขณะเดียวกัน พยายามทำให้ตัวเรื่องของมันเนี่ยมีความแข็งแกร่งทางด้าน emotion แข็งแรงทางด้านตัวละคร character นะครับและขณะเดียวกันมุมลึกๆความรู้สึกของตัวละคร ไม่ว่าจะเป็นตัวละคร Spider-Man หรือตัวละครที่เป็นสิ่งรอบข้างของ Spider-Man เนี่ยมันมีทีเด็ดที่น่าจดจำแทบทั้งนั้นเลยนะครับ ใช้คำนี้ได้เลยนะครับ ก็นั่นแหละครับมันเลยกลายเป็นว่าภาคนี้ผมเองรู้สึก joy ไปกับมันมากๆนะครับ แล้วขณะเดียวกันอีกสิ่งที่ผมต้องชื่นชมมากๆก็คือในแง่ของเนื้อเรื่องอะผมว่าถ้าเกิดเราดูเอาสนุกมันก็สนุกเพลิดเพลินเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดเราดูไปแล้วเราคิดตามไป เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องมัน dark เหมือนกันนะแล้วก็ค่อนข้างจะมีความเป็น philosophy ปนๆมาเล็กๆน้อยๆนะครับความที่มันโตขึ้นในด้านตัวละครด้วยเรื่องหนึ่งแล้วเรื่องที่สองคือตัวละครมันต้องยืนอยู่บนการตัดสินใจยืนอยู่บนการที่ต้องทำอะไรแบบมีเหตุมีผลมากกว่าที่ผ่านๆมาครับแล้วขณะเดียวกันหนังมันพยายามพูดถึง value ของฮีโร่ครับ value ของการที่คุณเป็นคนที่เสียสละทำบางสิ่งบางอย่างเสียสละที่จะมีชีวิตของการเป็นวัยรุ่นเสียสละในการที่จะได้สนุกสนานแบบคนทั่วๆไปแล้วต้องมาทำอะไรที่มันเป็นภาระหน้าที่อันยิ่งใหญ่ ภาระที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่ง <laughs> คุณคุณไหมล่ะทำนองนั้นเลยครับมันคือสิ่งที่เหมือนกับการขยี้คำว่าภาระเนี่ยให้มันมีความเจ็บปวดไหมมีมันมีความแบบความผูกพันทางด้านสายสัมพันธ์ของตัวละครในเรื่องราวนี้ไหมก็มีอีกแล้วมันก็เหมือนกับเป็นการตั้งประเด็นให้เรารู้สึกว่าถ้าเกิดมันมาถึงทางแยกทางเลือกอะไรบางอย่างเนี่ยซ้ายหรือขวาคุณถอยหลังไม่ได้นะคุณมีแค่ซ้ายหรือขวาคุณจะไปทางไหนคุณจะไปซ้ายคุณก็จะไปเจออีกแบบหนึ่งคุณไปทางขวาคุณก็จะไปเจออีกแบบหนึ่งซึ่งผมจะไม่พูดว่ามันแบบไหนนะแต่ผมจะพูดแค่ว่ามันคือทางเลือกของชีวิตครับซึ่งเอาจริงๆถามว่า Spider-Man เคยเล่าเรื่องอะไรที่มันเกี่ยวเรื่องกับทางเลือกไหมมันมีอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นไตรภาคของทางแซมไลมี่หรือกระทั่งตัวภาพยนตร์ของ เอ็ม ซี ยู ไตรภาคที่ผ่านมาก็มีอยู่เหมือนกันนะครับแต่ผมแค่รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นเพราะหนึ่งคือผมอาจจะไม่ได้คาดหวังอะไรกับภาพยนตร์เรื่องนี้มากด้วยเนาะแต่สองที่สำคัญที่สุดก็คืออ่า Spider-Man Across the Spider-Verse เนี่ยทำให้ผมรู้สึกว่าการเป็น Miles Morales เนี่ยมันมันหนักอะมันหนักจนแบบว่าเออเฮ้ยกูเข้าใจมึงว่ะทั้งๆที่กูไม่ได้มีการงานที่กูต้องลงไปทำอะไรแบบนี้กับมึงนะแต่กูกลับเข้าใจคุณค่าหรือคตินิยมที่มันยึดถือเอาไว้อะแล้วมันพยายามเดินไปในเวนั้นทางนั้นอะแล้วเมื่อมีใครสักคนมาทำให้มันสั่นคลอนอะเป็นกูกูจะรู้สึกยังไงวะเป็นกูกูจะเลือกเส้นทางไหนวะชะตากูกูกำหนดเองได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือต้องรอให้คนอื่นมากำหนดให้อะไรอย่างเงี้ยเออเนี่ยมันเป็นสิ่งที่หนังมันพยายามแบบโยนประเด็นโยนประเด็นเข้าไปแล้วมันทำให้คือดูแบบไม่คิดอย่างที่บอกไม่คิดก็ไม่เป็นไรไม่คิดก็สนุกสนานกับภาพกับเสียงกันนู่นนี่นั่นว่ากันไปแล้วถ้าเกิดดูไปแล้วคิดไปมันกลายว่าเฮ้ยมันยิ่งตึงว่ะยิ่งตึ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 งจนกลายว่ามันมันเริ่มขมวดคิ้วไปเองอะ ขมวดคิ้วแต่ไม่ไม่ได้ขมวดคิ้วในแง่ร้ายนะขมวดคิ้วในแง่ของกูกูมีภาวะกูดิ่งดาวกูเครียดไปตามตัวละครซะอย่างนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่แหละครับเมื่อหนังมันสามารถทำตรงนี้ได้สำเร็จคนดูพร้อมจะรู้สึกตามไปกับทุกๆ emotion ที่ตัวละคร Miles Morales มันกำลังเผชิญอยู่และขณะเดียวกันเมื่อย้อนกลับมาพูดถึง Gwen Stacy เนี่ยก็ต้องยอมรับเช่นกันว่า part ของนางเนี่ยก็โดดเด่นมากๆนะครับด้วยความที่ภาคแรกก็พูดตรงๆว่านางก็เป็นเหมือนตัวละครประกอบเนาะภาคเนี้ยเหมือนพยายามยกนางขึ้นมาเหมือนกับเป็น lead actor ระดับที่เรียกว่าแทบจะมีบทบาทสำคัญไม่ต่างไปจาก Miles Morales เลยด้วยซ้ำพูดได้เลยครับว่าโดย layer ไม่ว่าจะทางภาพทางเนื้อเรื่อง character อะไรใดๆนะครับสิ่งที่มันประโคมเข้ามาใส่คนดูมึงเอาไปมึงเอาไปมึงเจอ spider-man คนนั้นเดี๋ยวมึงจะได้เจอคนนี้เซอร์ไพรส์อะไรวะมาได้ไงวะ <laughs> เนี่ยแหละครับที่เกิดขึ้นกับ Spider-Man Across the Spider-Verse นะครับทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ถ้าเกิดผมต้องให้คะแนนนะฮะผมให้ที่ เก้าจุดห้า เต็ม สิบ ไปเลยนะครับผมกลายเป็นภาคที่แบบว่าคือภาคแรกนี่ผมอาจจะให้มามาสัก เจ็ด เจ็ดจุดห้า เนาะแต่ภาคนี้คือผมยกระดับความชอบขึ้นมาอีกอีกเลเวลหลายเลเวลเลยอะโอเคต้องพูดอย่างงี้ว่าหนังมันอาจจะมีความแบบนิดๆหน่อยๆที่ไม่ได้ perfect สำหรับผมนะแต่ถ้าเกิดถามว่าโดยองค์ประกอบความรู้สึกอย่างที่ผมเล่าไปทั้งหมดเนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกว่าการให้ เก้าจุดห้า เต็ม สิบนี่คือเหมาะสมมากๆกับภาคนี้ของ Across the Spider-Verse และทำให้ผมคาดหวังไว้ว่าแต่ถ้าพูดอย่างเงี้ยนะอาจจะไม่ spoil แต่ผมจะพูดอย่างเงี้ยว่าใครดูภาคสองจบคุณค้างแน่ๆคุณรู้สึกเติ่งแน่ๆนะครับแต่จะเป็นความเติ่งที่ดีเติ่งในแบบที่ทำให้คุณเรียกร้องอยากจะดูภาคสามพรุ่งนี้เลยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเป็นความรู้สึกที่ว่าผมว่าเออมันโยนประเด็นอะไรบางอย่างที่มันจบแล้วมันจบดีนะจบดีแบบที่เฮ้ยยังไงกูต้องห้ามพลาดกูตายไม่ได้กูต้องดูภาคสามให้ก่อน <laughs> แล้วกูค่อยไปตาย ล้อเล่นไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะก็คือทำให้อยากอยากดูภาคสามไม่ต้องแบบลังเลใจแล้วว่าเอ๊ะภาคแรกมันเราไม่ได้ชอบมันมากนะภาคสองก็แบบไม่แตกต่างความคาดหวังอะไรนะครับแต่คราวนี้พอเป็นภาคสามปุ๊บอ้าวกูพร้อมจะคาดหวังแล้วนะ <laughs> ฟิลลอร์ดคริสโตเฟอร์มิลเลอร์กับทีมงานของเขานะฮะทำดีๆนะ <laughs> คาดหวังเลย <laughs> อ่ะนี่คือความเห็นของผมกับ Spider-Man Across the Spider-Verse นะครับใครที่ยังไม่ได้ไปดูนะครับมีโอกาสก็ไปดูในโรงภาพยนตร์กันได้นะครับเนิร์ด้าจบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Nerd Review กันมาจนถึงตอนนี้เวลานี้นะฮะแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้ากับ Nerd Review สวัสดีครับ